แมงวันไล่มันเลยนะ
หมาล่าครับผม
ไปถ่ายดีไหม
เฮ็ดหมาล่ากินเองครับ เอาเนื้อหมูมา พันกับเห็ดนะครับ1 2 3 4 5 6ไม้หนึ่งมี6ชิ้นนะครับ
จะมาลงในทราย
หมาล่า
บ่ต้องถ่ายฉันมากค่ะบ่ต้องถ่าย
อันนั้นไม่มีเห็ดนะครับ อันนั้นไม่มีเห็ด
อยากจะเอาลง Sorry
ถ่ายรูปเหมือนกันนะครับผม คนทำก็อยากถ่ายรูป จัดฉากครับจัดฉาก คนเฮ็ดก็อยากถ่ายรูป ขณะนี้ก็จะเป็นการ ทานะครับ เอาน้ำยามาล่ามาทา อย่างเตาธรรมชาติครับผม
โอ้ยยังถ่ายอีกอยู่เนาะบ่ได้เซา
เทพริกป่นผสมนะครับกลัวไม่เผ็ด น้ำยาสำเร็จรูปนะครับสั่งมาจาก เพจ อะไรยัง
ปิด
Shopee นะครับสั่งมาจาก Shopee ถ้าไม่เผ็ดชอบเผ็ดหรือว่ายังไงก็เอาพริกใส่ได้นะครับ น้องใบเฟิร์นกำลังมาแต่ ปั่นจักรยานนะครับเจ็บขานะครับ เจ็บขา ปั่นจักรยาน มากเกินไปนะครับ ไปดูหมาล่าดีกว่าครับ หมาล่าสวยๆครับ ทำกินเองครับผม จัดทำโดย กิตติยาพรนะครับ จัดทำโดยกิตติยาพรนะครับ กิตยาพรทำเองนะครับ อยากกินก็ต้องทำกินเองนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเขานะครับ ทำง่ายๆครับผม แบบใส่เห็ดเฉยๆครับผม เอาเนื้อหมูมาหั่นบางๆ แล้วก็ห่อเห็ดเข็มครับผม แล้วก็ทาน้ำยาหมาล่าหมาเล่อครับผม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว สิบ่ได้แซ่บ
กิตยาพรพาทำครับผม
พอ
น่าจะอร่อยอยู่เนาะรสนี้เนาะ
แซ่บ
โอ้สวยครับสวย น่ากินครับน่ากิน
บ่เบิ่งลูกนะ